มาชมปฏิบัติการบำรุงทางรอบดึกของการรถไฟนะครับ อันนี้ก็เป็น รถบำรุงทางของเอกชนนะครับ มารับเหมางาน กับการรถไฟนะครับ เนื่องจาก ตอนนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับ รถบำรุงทางของรฟท.ก็มีไม่เพียงพอนะ ก็ต้องใช้รถบำรุงทางเอกชนมาร่วมสนับสนุนนะฮะ อันนี้ก็กำลังทำการอัดหินอยู่นะ การอัดหินนะครับก็จะเป็นการ บีบอัดหินให้ไปกองอยู่ใต้ไม้หมอนนะครับ ซึ่งจะทำให้ สภาพทางมีความ แข็งแรงมากขึ้น อัดหินเสร็จนะครับก็จะมีการเช็คระดับรางแล้วนะครับ ต้องมีความสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้รถวิ่งผ่านไปได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ตามมาด้วยรถเกลี่ยหินนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายกันอีกสักรอบสั้นๆนะครับ เมื่อกี้เสียงเครื่องอาจจะกลบไปนิดนึง ก็คือการอัดหินเนี่ยครับ จะเป็นการ บีบอัดหินรอง รางที่อยู่กระจัดกระจายนะครับ เนื่องจากการสั่นสะเทือนของ หัวรถจักรรถโดยสารที่วิ่งผ่านไป ก็จะทำให้หินกระจัดกระจายนะครับ รถอัดหินก็จะทำหน้าที่บีบอัดหินรองราง หรือเรียกว่าบัลลาดนะครับก็ไปอัดอยู่ใต้กองไม้หมอน ก็จะทำให้สภาพพื้นทางมีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการปรับตั้งระดับรางไปด้วย ก็จะเห็นว่ามีการรีเช็คอีกครั้งจาก คนงานเจ้าหน้าที่นะครับ ในระดับน้ำเช็คว่ารางมีความสม่ำเสมอไหม ซึ่งก็จะทำให้รถไฟ วิ่งไปได้ โดยสั่นสะเทือนน้อยที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัย ในการเดินทางให้กับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรถเกลี่ยหินนะครับ พอหลังจากขั้นตอนการอัดก็จะมี หินบางส่วนนะครับ กระจายออกไป รวมหนึ่งหินที่กระจายตัวทีแรกนะครับ ก็จะเกลี่ยกลับขึ้นมาบนราง ใกล้กับสัญญาณไฟว่านนะครับ ก็ต้องระมัดระวังหน่อย ก็โดยปกติรถ2คันนี้จะทำงานควบคู่กันนะครับ อัดหินให้แน่น แล้วก็เกลี่ยหินให้เรียบร้อยสวยงามฮะ อันนี้ก็อยู่บริเวณด้านทิศใต้ของสถานี Banpong นะครับ